อ๋อ อันนี้เขาออกให้มันทำให้มันสะอาด
你同佢講呢個係買俾薩啲啊廟啊，佛
这个人家买了，他给那个维萨
維薩啲啊，維薩啲，
佛庙给他。
多少这个？
啊，呢個
多少？
不要呀，
賣咗唔會講，
卖了不要讲价钱了，
อ๋อเขาจะไม่บอกว่าตัวสาว
人家买了。
賣咗唔會講，
เท่าไหร่
係要送俾神廟嘅。
是啊，他们买了，你们只是看而已，不要弄他，怕他看到啊，
อ๋อ
不好意思。
ฮะ你不会讲华语
我買。
那在拜神的东西来的。
อ๋อ这个อันนี้เขาบอกว่าเอาไว้บูชาวสัน
泰蘭啊，要泰蘭啊，
啊，我是泰国人，
今日念啊，今日念。
没有泰国人。
這個歷來，
อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าเหล็กไหล
來啦，你來，你識講歷來啊？聽過歷來
อ่า 我知道
啊，泰國歷來啊。
เขาบอกว่าเหล็กไหลนะ อันนี้คุณป้าไม่รู้ถ่ายไหมชม
我要話我點講？
หิน เขาบอกว่าเหล็กไหลอ่ะ
呢個係今日煙啊，拜神啊，係今日煙啊。
เขาก็เอามาไหว้ อันนี้อยู่ที่ไชน่าทาวน์นะ
呢個皮拿燈，皮拿燈。啊！
这个
呢個泰國師傅有皮拿燈，皮拿燈。呢個係靈禮，嗰個皮拿燈。
เนี่ย uncle เขาก็จะมาทำอันเนี้ย
做佛牌啊！
บอกเคยอีต้องมา
啊
เคยต้องมา ถามว่าจับได้ไหม <laughs> มันเป็นหิน
啊啊！
นะวอขั้น นี่เขาทำให้ดู
Oh.
เคยอีต้องอ่ะ
Dom, dom.
อ๋อ
Dom.
เขาเอาให้ดม <laughs> โอ้ยเนาะ
Wangi tak? Bau wangi.
อ๋อ หอม หอมมากเลย
Semayang
อ๋อไหว้วสัน
tu batu lah.
เป็นหินน่ะ ก็ไม่
Ini
嚟啦，嚟啦，
เคยเห็นเหล็กไหล
嚟嚟嚟！
เป็นแบบนี้เหรอ
oh. Ini batu.
เขาบอกว่าเหล็กไหลนะ
誒，等陣啊！
คุณป้าก็ไม่รู้ถ่ายไหมชม
啊，呢
Ini batu besi.
個啊，今日
Batu tu dia besi dah besi. Ha, kalau you ambil itu magnet pun dia boleh lekat lah.
即係 今日每邊人哋買咗啲 送 俾廟㗎，
Magnet kan.
เขาก็วางแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
啊，呢啲係
我攞下個金文煙。
啊冇相
เนาะ
啊，
ข้างในเขาก็จะมีแบบนี้ด้วยนะ
啲送俾俾山買。
อุ้ยมีใหญ่ๆด้วยใช่เหรอ这个这是吗 uncle？
啊，你嚟啦！
来来来来
ฮะ
来。
这个我没有看过，
係
大大我看过小小罢了。
那是马来西亚。
อ๋อ อันนี้มาเลเซียเขาบอก
咩？唔可以做，人哋買咗成塊送俾神廟啊！
ในร้านก็จะมีหมดเลย
哦，我唔係啊，攞嚟擺靚噶，啊唔係作噶，你係買咗貨俾神廟擺靚，
คนชอบไม่เหมือนกันเนาะ
唔係作嘅，係拜神嘅，俾你唔係攞嚟拜神嘅，
อยู่ติดถนนคน
呢擺靚啊，擺靚。
เดินเสียงดังด้วย
你我話我係使翻乾淨喎。
มีงูด้วย อ๋อ uncle 这个是什么样一样啦？
你會同我講埋呢個做咩㗎？呢個花嚟㗎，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 
อ๋อ มีไม้อันนี้ด้วยนะ
花嚟㗎。
ไม้ฤาษีด้วยนะ คุณป้าก็พามาชมนะคะ ที่นี่เขาก็มีขายเขาก็นิยมเหมือนกัน แล้วแต่ชอบเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
呢個白色嘅。
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้คุณป้าด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย